สวัสดีครับบรรดาพี่น้องผู้นำคริสตจักรที่รักในพระเยซูคริสต์รวมทั้ง เยาวชนของพระเยซูคริสต์เจ้า ในช่วงที่ผ่านมาเราได้เห็นถึงการเคลื่อนไหวของพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งหลายคนเชื่อว่าจะนำไปสู่การเคลื่อนไหวใหญ่ในยุคสุดท้าย ดังที่อาจารย์เปโตรได้อ้างอิงได้กล่าวถึง คำพยากรณ์ของท่านโยเอลนะครับเมื่อท่านได้อธิบายถึง การเทลงมาของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในพระธรรมกิจการบทที่2ท่านได้กล่าวไว้แบบนี้ว่าพระเจ้าตรัสว่าในวาระสุดท้ายเราจะเทพระวิญญาณของเราลงเหนือประชากรทั้งปวงบุตรชายบุตรสาวของเจ้าจะเผยพระวจนะคนหนุ่มของเจ้าจะเห็นนิมิตคนชราของเจ้าจะฝันเห็นเมื่อถึงเวลานั้นเราจะเทวิญญาณของเราลงมาเหนือผู้รับใช้ของเราทั้งชายและหญิงและพวกเขาจะเผยพระวจนะเราจะสำแดงการอัศจรรย์ในฟ้าสวรรค์เบื้องบน และหมายสำคัญที่แผ่นดินโลกเบื้องล่างมีเลือดไฟ และกลุ่มควันดวงอาทิตย์จะถูกเปลี่ยนเป็นความมืดและดวงจันทร์จะกลายเป็นเลือด ก่อนวันอันยิ่งใหญ่และเปี่ยมด้วยพระเกียรติสิริขององค์พระผู้เป็นเจ้าจะมาถึงและทุกคนที่ร้องออกพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าจะได้รับการช่วยให้รอด ข้อความที่เปโตรได้อธิบายในตอนแรกนั้นว่า เป็นเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นหรือสำเร็จเป็นจริง ในสถานการณ์ ของกลุ่มสาวก120 คน แต่ว่าเมื่อเราดูถึงเนื้อความในภาพรวมของท่านโยเอลนั้น ก็พบว่าหลายอย่าง ยังไม่ได้เกิดขึ้นแบบครบถ้วนสมบูรณ์มีการกล่าวถึง การเผยพระวจนะมีการกล่าวถึงการเห็นนิมิตการฝันเห็น ที่สำคัญอย่างยิ่งที่เกี่ยวข้องกับ บริบทของเราในตอนนี้ก็คือเราอยากเห็น การฟื้นฟูที่จะเกิดขึ้นท่ามกลางเยาวชนชายหญิง ซึ่งพวกเขาคืออนาคตของคริสตจักรและเราเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้สิ่งที่ เปโตรได้กล่าวว่าเกิดขึ้นในพระธรรมกิจการบทที่2แล้ว ยังไม่ครบถ้วน แต่จะกลับมาเกิดขึ้น จะสำเร็จเป็นจริง ก่อนวันใหญ่ยิ่ง ขององค์พระผู้เป็นเจ้าซึ่งแน่นอนหมายถึง การเสด็จกลับมาของพระเยซูคริสต์ในวาระสุดท้ายเราเชื่อว่าจะเกิดการฟื้นฟูในท่ามกลางคริสตจักรของพระเจ้าและจะเกิดการเก็บเกี่ยวครั้งใหญ่อย่างที่ ถ้อยคำที่ท่านได้กล่าวไว้ในตอนท้ายก็คือ บรรดาผู้ที่ร้องออกพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าจะรอดจึงขอเชิญชวน เยาวชนในคริสตจักรของท่านนะครับ น้องๆเยาวชนทั้งหลายทุกคน มาเข้าร่วมในค่ายในครั้งนี้ เรากระหายหาพระเจ้า ซึ่งจะจัดขึ้นที่หอประชุมใหญ่ มหาวิทยาลัยแม่โจ้ในวันที่ 2 ถึงวันที่ 5 พฤษภาคม ซึ่งท่านยังสามารถลงทะเบียนในวันนี้ได้นะครับ โดยการสแกน QR Code ค่าลงทะเบียนถูกมาก พร้อมกับ อาหารและที่พักด้วยนะครับ คนละ 650 บาท หากน้องๆท่านใดติดขัด เรื่องค่าลงทะเบียนนะครับ สามารถติดต่อแจ้งเข้ามาทาง คณะกรรมการจัดงานได้ เราจะพยายามหาเงินทุนสนับสนุนเพื่อให้ทุกคนที่หิวกระหายหาพระเจ้า ได้พบกับคำตอบ ได้พบกับความอิ่มบริบูรณ์ ขอพระเจ้าได้ทรงอวยพระพรทุกท่าน